ไกด์เรา
อ่า
ไกด์กางเกงแดง
รอ
ไกด์กางเกงแดงและกระต่ายของเขา
อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เรา กลับจาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปเก็บผัก ที่นาของ ไกด์เราค่ะ เป็นผักกูดค่ะ เราดูว่าจะสวยงามไหมเป็นผักเก็บสดๆเราที่นี่เขาไม่ใช้สารเคมีนะคะท่านผู้ชม ขี่เร็วมากไม่รอ ลูกวัวเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อน มาจากเขาต้มเหล้าแล้ว เออ อ้าย ดูดูนกกระปูดเห็นนะนกกระปูดอะ
อืม
นกกระปูดสองตัวเมื่อกี้
อืม
<laughs> เดี๋ยวไม่ลงคลองนะท่านผู้ชม มาค่ะตามมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกัน
ไปกับไกด์กางเกงแดงและกระต่ายของเขา
อืมกระต่าย เราจะมาดูผักกูดนี้ผักกูดนี้เราปลูกใช่ป่ะ
ไม่ปลูกพี่
ฮะ
มันขึ้นตามธรรมชาติ
อ๋อผักกูดนี้เราขึ้นตามมันมันจะขึ้นขึ้นตามธรรมชาติค่ะท่านผู้ชม นึกว่านึกว่าปลูกไว้
ไม่ปลูกแล้ว หากินเขาตามธรรมชาติ
อืม
โอ้ย มีคนเก็บแล้วนี่ อย่ามาพูดอ่ะ ฮะ
นี่ค่ะตรงนู้น มีคนเก็บอยู่
เขาเก็บแล้ว กำนัน
อันนี้อันนี้พื้นที่พื้นที่ของเราตรงตรงไหนถ้าตรงนี้เหรอ
เออ
อ๋อ
เนี่ยใช่
เนินนี้ใช่ไหมลูก
พาที่มาเก็บผักกูดกลับบ้านครับ ได้ปะเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เดี๋ยวดูลง
สวัสดีจ้าครับ
เก็บแล้วล่ะ ยาจะชูท่านผู้ชม
แกกลับกรุงเทพไปมาเก็บผักกูดให้แกดีๆหรอ
เนี่ยมันจะติด ติดกางเกงเรา เขาเรียกยาจะสู อันนี้อันนี้เป็นต้นผักกูดขนาดอ่าต้นผักกูดอันนี้
เอามาแล้วตามหัวร้านนะ
มันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เราไม่ได้ปลูกไว้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องปลูกมันจะขึ้นอยู่กับน้ำ
มีแบบว่ามาหว่านไว้หรือเปล่าหรือไม่
ไม่
อืม
โอ้ ยอดผัก
นี่ค่ะท่านผู้ชม ยอดใหญ่มากอวบแน่นเลยเนี่ยค่ะ
อุ้ยปลา เนี่ยของคลองไส้ไก่ที่ตั้มบอกอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออที่มีปลาตั้มก็เอาปลาเอาเอาเบ็ดมาใส่นี่แหละ ได้ปลาตัวเบลอเบลอเลยแล้ว ของไส้ไก่
อันนี้ใบนี่เหมือนหอมหอมหอมเปรย์หอมอะไรบ้างเรา เนี่ย
โอ้ลงคลองตรงนี้เหรอ อืม
ระวังไอ้นี่บาดขานะ ยาบาดขาบอกตัวเอง ตัวเองใส่เกงขาสั้น <laughs> คนอื่นใส่เกงขายาว เนี่ยผักกูด
อืม
เราจะไม่ร่วงใช่ไหม
ไม่ร่วง
ฮะ
ไม่ร่วง จะร่วงได้ไง
เราเราจะเก็บแต่แบบแบบไหนแบบนี้เหรอ
อืม แบบกอดๆนะ
แบบเนี้ย
อืม
เออ อย่าเอาแก่นะพี่
เก็บใช่ไหม
เอาที่มันหักไหวอะ
บอก
อ่า
อืม
เออ
อืม
อันนี้ด้วยเหรอ
น่ะ
อืม
เออ
อ๋อแบบนี้
อืมอืม
เออนั่นแหละ
อ๋อเราจะเอาแบบนี้
อืม
เออ แบบนั้นก็ได้น่ะแบบนั้นน่ะ
เนี่ย
เออ
แบบนี้ก็เอาหมดใช่ไหม
เอาแต่ว่าเราต้อง เด็ดตรงที่ว่าเราเด็ดได้อย่างเงี้ย
น้ำมันอ่อนใช่ไหม
เออเอาที่มันอ่อนๆถ้าไม่อ่อนเราก็ไม่เอา
อ๋อเอาต้นอ่อน อ๋อถ้าแบบนี้มันแก่แล้วใช่ไหม
ไหน ได้อยู่อันนั้นกินอร่อยอย่างนั้นนะ
เหรอ
อืม เนี่ยตรงนี้ที่เราหมดเลยนะ ตรงที่เราอยู่เนี่ยตรงนี้ที่เราหมดเลย
ไหน เหรอ
ถึงเนี่ยไปข้างล่าง
จานี่
ที่ของบ้านตั้มเฮือนเนี่ยตรงนี้เออ
อืม
ผักกูดค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย หากินตามธรรมชาติ
อืม
หากินตามธรรมชาติ อันนั้นเขาฉีดยาฆ่าหญ้าฝั่งนั้นเขาจะ
เหรอ
เขาจะทำไร่ข้าวโพดแล้ว
อืม
เราจะไม่ไปฝั่งนี้ เราจะอยู่แต่ฝั่งนี้ ถ้าจะไปก็ไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ เนี่ยอยู่ข้างล่างนี้ ตกแบบเนี่ย เนี่ย
ไม่ตั้งไปดีกว่า
เออไป จะตามไปเอง จะได้ เก็บเร็วๆ
อ่ะลองไปเก็บดูดิ
บอลงไปหญ้าก็ท่วมหัวเอ้ยแล้ว
เออ ฮะ
ลงไปหญ้าก็ท่วมหัวเอ้ยแล้ว เตี้ยทำนี้
ไอ้คลองคลองอันเนี้ยมันมันลึกไหมตั้ม
เสียงเอวแค่เอวเนาะ
อ๋อแต่ปลาเยอะใช่ป่ะ
ปากก็พอมีครับบัตรที่ว่าเยอะ
อืม
อันนี้คือมันคือต้นอะไรเนี่ย
ก็มี อะไรวะพี่เขาว่ามันเป็นหยาวะก็
เนี่ย ใบก็ไม่มีกลิ่น
หญ้าเนี่ยสิ่งตรงนี้สิ่งที่สุดเลย มันบ้าแค่น้อง
อืมมันคล้ายๆแบบยะคา
เออ
ยาคาแหละไม่ใช่คล้าย
เอามันเอามาแต่ว่ามันดีอย่างนึงคือ
ๆวัวมันกิน
มันตันน้ำได้พี่คือแบบมันกันไม่ให้ดินมันพังลงไปข้างล่าง กันน้ำคัน
เขาเรียกว่าหญ้าแฝก
เออคล้ายๆกับหญ้าแฝก
ใช่ไหม วัวจะสไลด์ลงไปในคลอง
อืมไม่ไปแล้วพี่ อย่าไปกลัวนะ
อ๋อนี่เหรอต้นผักกูดไม่เคยเห็นเลย
เรื่อง
เคยแต่ได้กินแต่ไม่เคย
แต่ว่าถ้าไปที่ที่เขาถ่ายคลิป
ไม่เคยเห็น
ใต้นั้นอะใต้ใบอะ
ต้นจริงของมัน
ถ้าไปที่ต่างประเทศที่เราดูคลิปอะเนาะทำเนาะ
อืม
เขามันจะเป็นแต่ยอดก้นยอดยอดเลยอะ
เออ เขาเผาก่อนที่เขาเผาอันนั้นนะเขาเผาจน จนให้มันขึ้นยอดใหม่อ่ะมันถึงจะ
อืม อ่ะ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 
พี่บอกว่าถ้าพี่ลงไปไม่ไม่เห็นห้องหัวนะ ไม่เห็นยอด
เอาไปกินกทมนะ เอาไปทำอะไรกินก็ได้แกงใส่
ผัดผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยนี่แหละ
เอาไปทำผัดน้ำมัน
ได้ยังเหรอ
อร่อยสุด
หอยก็ได้เอาไปแกงใส่มันก็แซ่บเด้อพี่
เออ
แต่
แกงใส่ปลา
เออมันให้จะแกงกันไม่เป็นนะผัดน้ำมันหอยนี่ถนัดมาก
ยาวนะ
เหรอแต่มันเหมือนแบบวัชพืชปกคลุมหมดแล้วไง
อืม มันต้องถามพี่
ก็เลยดูแบบว่าเหมือนน้ำไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งฤดูทำนาผมไม่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็ตัดหมดนะเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหมดเลย
เออเครื่องตัดหญ้ามาตัดหมดนะเนี่ย เขาไม่ปล่อยให้มันรกนี้นะพี่
แต่ว่าลุงแกก็เก็บไปเยอะแล้วนะ
กำนัน
เอาเหรอเป็นกำนันใช่ป่ะ
อืม กำนัน
เนี่ยตรงเนี้ย
ลุงกำนัน
เยอะเลย
กำนัน
โอ้ยลุงไปเก็บไม่ได้นะขาก็สั้นแขนก็สั้นจะไปเอายอดมัน
อ่า
กลูดกลูดกลูด
อยู่ในดงเลยอ่ะ
โอ้ยคลิปนี้ยาวเนี่ยนครชุมเนี่ยยาวจัด
อืม
มีมีหลายอย่าง
<laughs>
ยาวจัด
มีตั้งแต่ มีตั้งแต่เก็บเห็ดดีนะไม่มีหาปลาด้วยเออ
ร้อย
ดีนะไม่มีแบบว่าไปหาปลาอีก
มียอดไหม ถ้ามียอดเอาได้
เขามาเกี่ยวเอาไปให้วัว
นี่มาปลูกทุเรียนนะพ่อปลูกไว้เนี่ย
อืม
นี่ครับ อวบอันมากครับนี่
เอ้ต้นเงาะนี่อันนี้
เนาะ
ต้นเงาะ เห็นมีแต่ลูกเขียว
มันยังไม่โต
ๆเฮ้ยอวบมากลูกนี้
เด็กโดโดโด
ฮะ
นี่โดโด
โอ้โห ของ
กำลังเก็บกันเลยค่ะ นี่คือคลองทั้งหมดเลยค่ะ
รู้นี่ไงรอยเขามาหักไป
ไม่
อย่างสดสด
แม่นั่นแหละไปให้กินตอน
เมื่อเช้าเนี่ยเหรอ
เช้าอะนะ
ให้มาเก็บถึงนี่เลยเหรอ
อืม พ่อเก็บไปตั้งแต่เมื่อวานพี่
อืม
เหมือนมันเวลามันไอ้นั่นอ่ะมันยิ่งขึ้นใหม่เนาะ เวลาเราแบบว่า แผ้วฐานแผ้วแผ้วถางทิ้งไว้อ่ะ มันจะขึ้นใหม่ ส่วนตัวนี้เขาจะไม่เก็บกัน เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร มันสั้น อย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะไม่เก็บกัน เพราะว่าก้านมันสั้น เขาจะไว้ให้มันโต
แล้ว โอ้ทำไมเอา
ผักกูดนี่มันจะมีแบบตามตามคลองไส้ไก่นี่เลยเหรอ
ใช่ตลอดแนวเลย
ตลอดแนวเลยใช่ป่ะโอ้เราก็หาเก็บ
แล้วก็ไม่มี
กินแบบนี้ตาม
ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครก็จะเก็บ
ธรรมชาติค่ะ
ไม่มีใครว่ากันหรอกครับ
บางยอดเราก็เอาเอาไม่ได้นู่น
ไหน
นู่นค่ะ ไปได้ไหม มีหลายยอดเลยตรงนั้นนะ
เมื่อวานเราจะมาเก็บตั้งแต่เมื่อวานก็มืดแล้วเนาะลงเขามา
นี่ค่ะเป็นคลองน้ำ ปลาก็พอสมควร ไม่น่าเชื่อว่ามันจะลึก
มีปลาตัวใหญ่
คิดว่าน่าจะ
อุ้ยอยู่ต้นนั้น
ปลาตัวใหญ่แหละเพราะว่ามันเป็นอะไรล่ะมันมีวัชพืชปกคลุมเยอะ เลยทำบางทีก็ทำไม่ให้ แทบจะไม่รู้เลยว่าไม่มีมันมีคลองตรงนี้ ถ้าเรามองมาจากด้านนอกอ่ะล้มละ
โดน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 ใบอันนี้มันบาด
ไหน ไป
มันคันคาย
เดินเดินไปค่ะ
พี่ เอาแต่ยอดเท่านั้น เอาแต่ยอดกูดเท่านั้น
เบอร์ มันต้องแต่เอาเอาเอาที่แบบว่าเป็นกูดๆเหรอ
ใช่ก็ถึงเรียกผักกูดไง
เหรอ
โอ้เจ็บนิ้ว เมื่อวานก็เกือบล้มขาแทง เจ็บนิ้วตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้
เตะอะไรไปทั่วมันแล้วก็เตะ
เตะประตู
ไม้
นางอายแน่เลยค่ะท่านผู้ชม
อีก
ที่แล้วยัง แล้วล่ะ
แอบไม่ยอมให้เราถ่าย
อะไรอะ
โอ้
มะนาว
โอ้
เก็บไปเลย เอาไปสิ เสียงอะไรวะ
มองไม่เห็นอ่ะ
มะนาวใบเมล็ดเมล็ดนะ
จ๋าเห็นใบชะพูไหม
ไผ่เลิศ
อันนี้ก็ที่ตั้งหมดเลย
เต็มเลยไผ่เลิศ
ไม่ใช่ที่ตั้มหรอกที่หนา พอได้
มะนาว
มะนาว
แต่เราก็มาถึงฤดูการเก็บมะนาว
เนี่ย
มะนาว
มะนาวยักษ์
นี่
ลูกใหญ่มากเลยอันนี้ไม่แก่เลยเนี่ย
ไม่แก่
ไหนไม่แก่หรอก
ฮะ เหรอ
มันไม่ใสมันต้องดูลูกใสๆเก็บมะนาวอ่ะ
ใส จะเอาหมวกขึ้นให้หน่อยร้อน
ต้องดูลูกใสๆอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้ทุก ทุกรุ่นนั่นแหละแต่ว่าถ้าลูกใสๆน้ำมันจะเยอะ
น่ะ ตายนั้นน่ะ
เออ
ดูไม่เป็นอ่ะ ต้องดูอ่ะ
ลูกใหญ่ๆใสๆก็ดี
ลูกใหญ่ๆใสๆ ตามมาคุณผู้ชมเราจะมาดูลูกใหญ่ๆใสๆ ไม่เห็นมีใส่
ปาดไปนี่ไม่ผิดหวังน้ำอ่ะมะนาวอ่ะ
แบบนี้เขาบอกว่าไม่ได้เป็นเหลืองแดดแล้วเราก็นึกว่ามันแก่ค่ะท่านผู้ชม
ต้องแบบนี้
ขายไม่ได้ถ้าขายอ่ะเขาไม่เอาอย่างนั้นนะ
นี่ค่ะ
แดด
ไปขายเขาไม่เอาว่าอย่างนี้
มันยังไม่แก่เต็มที่นะพี่
ป๊าดมีแต่ลูกใหญ่ๆ
อย่างเงี้ย
ก็คือแบบนี้เขาจะไม่เอาใช่ไหมแล้วก็เขาจะไม่เก็บเลย
ก็ต้องรอให้มัน แก่กว่านี้
เก็บเยอะนะเนี่ย
ถึงจะ เก็บเยอะ ไปขายอ่ะ
นี่นี่นี่มันมันดง ดงมะนาวเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวเข้ามาขาย
แล้วเขาไปขายขายกิโลหรือว่าไง
ขายเป็นกิโลกิโลละสี่สิบบาท
อ๋อกิโลละสี่สิบบาท
อืม ตอนนี้กิโลละสี่สิบบาท
นี่ปลูกอย่างอื่นเลยเหรอปลูกแต่มะนาว
ตกเป็นมะนาวตอนนี้ มะนาวเนี่ย
อยากเห็นไข่มันค่ะท่านผู้ชม
อุ้ย
เราจะมาดูกันว่า รังเนี้ย รังเนี้ย
ไปแย่
มีไข่ไหม ซูมซูมช่วยซูมซูมเข้ามาหน่อย
บ่มี
โหไม่มีค่ะท่านผู้ชม มากเลยค่ะท่านผู้ชม
พี่ อุ้ย
นู่นค่ะ
ผักกูดยักษ์
นู่น
มันใหญ่มาก
น่าใหญ่จริง
ใหญ่คัก
ไหน
นั่นไง
ป๊าด
สูงตรงนี้มัน ได้รับน้ำดีว่ามันก็เลยแบบ
แต่ไปยากไม่ไปไม่เอา ไปยาก เนี่ยมะนาว
อุ้ยระวังรังมดแดง
ลูกสวยๆ
ตั้มระวังมด
ใสๆ มีน้ำเขาบอก
ใส่ใส่ น้ำเยอะ เอาไปกินที่บ้านลองดู
พันธุ์อะไรนะรู้จักพันธุ์ปะ
ไม่รู้จักพันธุ์แต่รู้แต่ว่ามะนาวไร้ไร้เมล็ด
ไม่รู้จักพันธุ์ อ๋อเป็นเป็นเนี่ยค่ะ เป็นมะนาวไร้เมล็ด
พันธุ์พันธุ์ไร้เมล็ด
พันธุ์ไร้เมล็ด แต่เราไม่รู้จักชื่อค่ะว่าเป็นพันธุ์อะไร
โอ้โห ทราบเหมือนกัน
แต่เป็นมะนาวไร้เมล็ด
แดงกัดขา
ไป
ไปค่ะกลับกันค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะกลับละ ก็ได้พอสมควรละผักกูดแล้วก็ มะนาวแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะ กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ